คุณคงสงสัยว่า Sekai Group คืออะไร เราก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่า VTuber เริ่มมีคนรู้จักและเข้าวงการเยอะมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือในประเทศก็ตาม และก็ถ้าหากพูดถึงค่ายหรือสังกัดที่รู้จักกันเยอะๆ แล้วก็
ゴミカス。
Hololive เป็นสังกัดที่รู้จักกันในแพร่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเป็นการเล่าประวัติเอาซะหรอกแต่ว่า คุณยังไม่ได้รู้จักอีกกลุ่มหนึ่ง นั่นก็คือ Sekai Group ครับโธ่ไรวะไม่รู้จักเลย ว่าไงนะ Sekai Group ครับ เป็นกลุ่มเล็กๆของ VTuber ที่มารวมตัวกัน เพื่อลองทำอะไรใหม่ๆดู และแตกต่าง สำหรับใครที่ยังรอผลงานหรือคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ๆ ก็ขออภัยในความล่าช้าด้วยนะครับ ซึ่งเราจะพยายามทำงานให้เร็วมากที่สุด ขอบคุณที่ติดตามครับ เจอกันในครั้งหน้า สวัสดีครับ